อาเศียรวาทสดุดี ก้มเกสี ถวายพระพร กราบบาทพระภูธร องค์อดิศรของแผ่นดิน คุ้มเกล้าเหล่าประชา ผาสุขใจในทุกถิ่น เชี่ยวชาญทั้งศาสตร์ศิลป์ครองปัตตภินยังยืนยง สืบสานและรักษา ต่อยอดมาจากปิตุรงค์ โดยธรรมอันมั่นคง แห่งราชวงศ์พระจักรี ยี่สิบแปด กรกฎาคม ราชรื่นรม ในฤดี เทิดทูนพระภูมิ ให้สุขสี นิรันดร์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ศาสตราจารย์พิเศษวิชามหาคุณ ประธานกรรมการมูลนิธิต่อต้านการทุจริต และคณะกรรมการมูลนิธิต่อต้านการทุจริต